สวัสดีค่ะ พวกเรานักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่3/1วันนี้จะมาทดลองไซโชว์ค่ะ มีสมาชิกในกลุ่มดังต่อไปนี้ค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อเด็กหญิงจริยาเดชารามค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อเด็กหญิงประภาพรพิมลค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันเด็กหญิงอาทิตยาบุตรโยธีค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันเด็กหญิงปริศนาเสนาวังค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันเด็กหญิงวรยาจันจำรัดค่ะ
ค่ะ พวกเราขอยินดีต้อนรับสู่ไซโชว์ของพวกเราค่ะ
วันนี้นะคะพวกเราจะมาทดลองไซโชว์เรื่องแรงโน้มถ่วงของโลก มีวิธีการทดลองดังต่อไปนี้ค่ะ
วิธีการที่1นะคะ เราจะใช้ตะกร้อ โยนขึ้นไปสู่ท้องฟ้าแล้วสังเกตว่ามันจะตกลงมาหรือไม่ วิธีที่2นะคะ เราจะใช้วิธีเดียวกัน แต่ว่าเราจะเปลี่ยนเป็นลูกฟุตบอล และส่วนวิธีที่3นะคะ เราจะเปลี่ยนเป็นลูกวอลเลย์แทนค่ะ
วิธีที่ 4 นะคะ เราจะใช้ลูกผลไม้แทนลูกตะกร้อบอลเล่ฟุตบอลค่ะ
วิธีที่ 5 นะคะ เราจะใช้น้ำฉีดขึ้นบนท้องฟ้า แล้วก็สังเกตว่าจะตกลงมาหรือไม่
งั้นพวกเราไปทดลองกันเลยดีกว่าค่ะ
เรามาเริ่มวิธีการทดลองวิธีแรกของเราเลยดีกว่านะคะ เราจะใช้วิธีการโยนตะกร้อขึ้นสู่บนท้องฟ้า แล้วดูว่ามันจะตกลงมาหรือไม่ค่ะ เรามาเริ่มการทดลองดีกว่าค่ะ
นี่นะคะเป็นวิธีแรกที่เราจะทดลองงั้นเราไปวิธีที่ 2 กันเลยดีกว่าค่ะ
วิธีการทดลองวิธีสุดท้ายของเรานะคะ คือวิธีการฉีดน้ำขึ้นไปบนฟ้าและสังเกตลงว่ามันจะตกลงมายังไงนะคะ เรามาเริ่มการทดลองกันเลยดีกว่าค่ะ
ดูสังเกต
สังเกตว่าเราจะเปิดน้ำแรงหรือเบาขนาดไหนนะคะ น้ำก็จะตกลงสู่พื้นเหมือนเดิมนะคะ นี่คือวิธีการทดลองวิธีสุดท้ายของเรางั้นเราไปสรุปกันเลยดีกว่าค่ะ เราจะสรุปได้ว่าสิ่งของที่เราจะโยนขึ้นไปบนท้องฟ้าไม่ว่าจะเป็นตะกร้อ ฟุตบอล วอลเลย์บอล หรือผลไม้นะคะ หรือว่าจะเป็นการฉีดน้ำขึ้นไปบนท้องฟ้าแล้วตกลงมาสู่พื้น นั่นก็คือแรงโน้มถ่วงของโลกค่ะ
ไม่ว่าสิ่งของจะหนักหรือจะเบา ถ้าเราโยนขึ้นไปบนฟ้าแล้วตกลงมาสู่พื้น นั่นก็คือแรงโน้มถ่วงของโลกค่ะ
พวกเราขอจบการทดลองไซโชว์เพียงเท่านี้นะคะ
ขอบคุณค่ะ